ดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน
เจ๊กับปูเค้ก
เรามาดู ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ เรามาดูด้านช่างพงนะคะ โอ้
ไม่ธรรมดาพี่ใหญ่น่ะ
ขึ้นคนเดียวสาบคนเดียวเลยเหรอ
ได
อืม
อื้ มใกล้จะเสร็จแล้วนี่
ขึ้นคนเดียวสาบคนเดียว
อืม
อืมไม่ถึงเดือนเนาะ
ถึงหมด
ไม่ถึงเดือน เสร็จแน่นอน
อืมคนนะเจ็บนะ
<laughs> คนนะเสร็จ ใช่ บ้านเสร็จ
อืม
ดูนะ เอาไปดูไหม
วันนี้ขึ้นแผงนี้ พรุ่งนี้จะขึ้นแผงนี้ไหม
นี่คือแผงนี้
ด้านนี้ไหม อืม
นี่คือแผงนี้
ใช่
เราก็เก็บดูอะไรในนี้
แค่ไหนจะกล้ากลับบ้านเหรอพรุ่งนี้
จ้าพี่ทำไมจะไม่กล้ากลับบ้าน
เรามาดู
เหงานะ
หลายอย่าง
ผมนะผมมันเหงานะ
เหงาไม่เป็นไร ไม่มีคู่ก็แค่เหงา
อืม เหงานะเหงานะ ปูนปูนคุณมาได้เหรอ
โอ้เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะคะ ดูช่างนิชาแนลเนี่ย
โอ้โหพี่โจ action ใส่กล้องตัวเองเลยเหรอ โอ้ไม่ธรรมดา
โอ้
พี่โจนะเจ้าไปส่องดูเลยนะ
หน้าเขานะจริง
นี่
เลิกเลย อุ้ยยังโตขึ้นมาแม่เลยนะเซียว
นะ
ตรงสภาพเลย
โอ
เอ้ยงานปูนต้องแบบนี้แหละ
้
เดี๋ยว
เลิกเลิกเลิก
อีกสองวันก็รอแล้ว
อาบน้ำก็รอแล้วเหรอ
นี่
ผมฝันนะครับพี่ซี
เอาอะไร
ฝันว่า หลังปีใหม่เนาะ
ได้เลยถ่าย
มีคนเอ่อเอารถไถมาให้ผมนะฮะเป็นเอ่อรุ่น ไม่ใช่รุ่น L เนาะ
ฟังดีแล้ว
นะครับ
วันนี้จะเสร็จไหมแผงเนี้ย
รุ่นอะไรรุ่นห้าศูนย์
เอ่อ เอ็มยู
ช่างนี้
นะ เอ็มยูห้าศูนย์นะฮะ
เสร็จ
เอ ซี โอ้โหผมตื่นเต้นมากเลยนะฮะ นะครับ
โอ้รถไถนี่รู้จักทุกรุ่นเลยเนาะ
มาดูด้านนี้นะคะ
ใช่ไม่ใช่รุ่น L นะ
นี่
เอ็ม ยู นะ ผมดูทุกวันนะฮะดูจนเก็บไปฝันในซี
ไม่
ก่อนนอน
เออดูก่อนนอนนะ
ด้านนู้นก็
เป็น
ฮะ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ตัวใหญ่เลยเหรอเอ็มน่ะ ตัวตัวใหญ่เลยเหรอ
ได้ตัวใหญ่เลย
นี่
โอ้ ไม่ใช่ L
ไม่ใช่ L ไม่ใช่รุ่น L นะ
เอารุ่น เอ็ม เลย
รุ่น M รุ่น M
เหมือนในฝันที่ได้สกูตเตอร์นั่นแหละ
เหรอ
สกูตเตอร์ที่
ผมฝันเลยฝันจริงๆนะ เอ ซี
ที่ห้าหมื่นกว่าบาท
มาดูช่างสายลุย
เนาะ อย่าลืมนะพี่น้อง
ในก็ฝัน
นี่เจ้าสายลุย
ห้าศูนย์นะครับพี่น้อง
แบกคุปูน
ห้าศูนย์นะพี่น้องเด้อ
นี่
ผมฝันจริงๆนะให้ซี
ด้านนี้ช่างนิชาแนลนะคะ
แดงกินคืนอยู่ครับ
นี่มาดูด้านนี้
วันที่สามสิบนั่นเลขออก
เออห้าศูนย์พี่น้องจัดไป
ไม่สวยเหมือนหน้าเราเลย
เป็นไงลูกน้อง
โอ้
แม่เขาว่าหวยจะออกห้าหก
หาศูนย์นะ
ใกล้แล้วเนาะลุงหนอมเนาะ
อืม หาศูนย์นะเด้อ
เดี๋ยวก็ได้อยู่แล้ว
ขึ้นเนี่ยเขาพาเขาไปเก็บเห็ดละโงกหลายขนาด
หาศูนย์หาศูนย์
วันนี้เลยเลขจะออกห้า
ซื้อซื้อเลยหาศูนย์เนาะ เจอผมว่าถือที่ไหนครับ มีเมียขายเมียมีรถขายรถมีผัวขายผัวนะฮะเจ
ขายทุกอย่าง
ไม่มีเมียไม่มีผัวขายตัวเองซื้อนะครับ
ซื้อเลขนะ
ซื้อไหม นี่ห้าศูนย์บอก ไม่ถึงก็จะออกขายบอกว่ะ
ฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิชาแนลนะคะ
ผมยกได้ไปแล้วครับได้ไปแล้วเด้อฟังเสียงเอานะครับ